สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกแล้ว part ที่ 3 ตอนที่ 2 น่าจะเล่นให้จบเลยก็อย่าบอกว่าให้เล่นนับนะ ถ้าเล่นนับหนึ่งใหม่นี่ผมกรี๊ดนะเว้ย อย่าบอกว่า เล่นนับหนึ่งใหม่ ไม่เอานะนางเกมจะเล่นนับหนึ่งใหม่ผมกรี๊ดมาก มันใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งเลยนะ เอาจริงใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวรอสัก 30 นาทีเดี๋ยวค่อยเข้า โอเคเข้า ไป อย่าบอกว่าเล่นนับหนึ่งใหม่เกม อย่าเล่นนับหนึ่งใหม่ ใช้เวลานานมากเลยนะ 1 ชั่วโมงเลยนะ แบบไม่ได้ตัดต่อไง บอกให้ผู้ชมรู้ไปเลยแบบ ไม่ตัดต่อมันใช้เวลาเล่นกี่ชั่วโมง เอาจริงผมตัดต่อเป็นเนี่ย แต่ประมาณนั้น อย่าบอกว่าเล่นนับหนึ่งใหม่ ไม่เอานะตัวเกม ขอร้อง อย่าเล่นนับหนึ่งใหม่ ขอร้อง อย่าเล่นนับหนึ่งใหม่ อย่านะ เล่นนับหนึ่งใหม่ผมกรี๊ด โอ้ ชีพจัดแค่ <laughs> ให้เล่นนับหนึ่งใหม่ ไอเกมชั่วบรรลัย ให้กูเล่นนับหนึ่งใหม่ โอ้โห 1 ชั่วโมงเต็มอีกแล้ว ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน ไอ้ ชั่ว ไอ้ข้ามสกิปไปตรงนู้นเลย อู้ผู้ชมมาให้ดูบอสไฟท์มาอีกรอบหนึ่ง เพราะเรา ผู้ชมน่าจะแลแล้วแหละบอสไฟท์ให้ดูอีกรอบหนึ่ง ผมรู้เทคนิคไอ้บอสนี้แหละ บอสไฟท์มา มาสิ อิงมา มา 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 ออกมา ผี บอสไฟท์มา บอสไฟท์ผู้หญิง มา บอสไฟท์ผมจับเทคนิคได้แล้ว เทคนิคคือ เอาง่ายๆ มา ตรงไหน ตบตรงไหน ตรงนั้น ทุบ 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 คืออะไร ขึ้นหนึ่งก่อน คืออะไร พ่นแน่เลย ใช่ปะ ไม่ใช่ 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 ปุ๊บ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  นี่ ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก ไม่ทัน บอสไฟท์เหรอ มาสิ บอสไฟท์ ตกมา ปุ๊บ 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 เป็นบอสไฟท์ที่กากมากครับ เลือดแค่ขวานแค่โง่ๆครับ มันนะจะตายอยู่แล้ว นี่ หลบ ว้าว น่ากลัวจังเลย ว้าว มา บอสไฟท์ครับ เป็นบอสที่โคตรง่าย จำเทคนิค บึ๊บ ทุบ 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 เอาจริงๆบอสนี่จะตายอยู่แล้วครับ แค่เลือด แค่ขวานโง่ๆครับ แค่เลือดมันถึงครึ่งหนึ่งแล้ว โอเค บือ มาตรงนี้ เอาจริงบอสตัวนี้ไม่ได้ยากนะ คุณจำเทคนิคมันได้ เนี่ย เทคนิคแบบโคตรยังง่าย มา บอสไฟท์ ปล่อยมานาง ปล่อยมา ปล่อยเท่าไหร่ ปล่อยมาให้หมด ปึ้ง ทุบ นี่เนี่ย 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 อะไร พ่นหรือเปล่า ไม่ใช่ บืออีกแล้ว บืออีกแล้ว ทันเปล่า ทันเปล่า ทัน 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 เลือดเราจะไม่ลดสักขีด ดูดิ เลือดเราจะไม่ลดสักขีด ดูดิ บอสจะตายอยู่แล้วครับ ตีไม่กี่ทีขวาน เอาจริงแค่ขวานโง่ๆครับ มันก็จะตายอยู่แล้ว คือปืนเนี่ย มันไม่น่าจะตายไม่ช้าหรอก แค่ขวานโง่มันก็ตายแล้ว แค่ขวานโง่ๆดูดิ เลือดลดแบบอมตะมากครับ มา พ่นแน่เลย สภาพแบบนี้พ่นแน่นอน นั่นไงกูว่าแล้ว คำราม ว้าว น่ากลัวจังเลย ใครกลัวแบบผีนี้ อย่ามาเล่นนะ ผมไม่กลัวหรอก เหลือเรื่อยเดียวครับ ตีไม่กี่ที เฮ้ย <laughs> ไม่ เป็นว่าตายแล้วบอส ลาก่อนบอส อีซี่เกินบอส ไม่ เรียบร้อยบอส อีซี่เกิน โอเค ข้ามไปที่แบบที่ผม อะไรวะ ข้ามไป โอเค คุณผู้ชม เจอจุดเดิมแล้ว เดี๋ยวจะแก้กุญแจ เดี๋ยววิ่งกลับมาอัดตรงที่แบบเอากุญแจวิ่งกลับมา โอเค โอเค ไป สคิป โอเค คุณผู้ชม ได้เก็บกุญแจสีน้ำเงินแล้ว เหลืออีกห้องนี้กับห้องนี้ ห้องนี้ เหลืออีกต่อกี่ห้องวะ สอง สาม สี่ ห้าห้องอะ เอาง่าย โอเค สี่ห้าโอเค เอามาตอนไหนไม่บอกตอนเริ่มหน้าเลยผี มาแบบ report อ่ะ ผมหาอยู่แบบสองทิศ แล้วให้ผมเดาอันไหนผมเปิดไปแล้ว อ๋อ ผมจำได้มาทางนี้ ใช่ใช่ใช่ มาทางนี้แล้ว ผมเก็บกุญแจไว้ห้องไหน อ๋อ ชิ come on man ผี ไปพ้นไป โอ้ย ต้องไปทางนั้นด้วย ประเด็นผีนี่ฉลาดว่ะ เออ ผี เฟซผมอยู่ในนั้นนะ ทำไมชอบมาดักเนี่ย ผีนี่รู้ว่ะ เหมือนรู้ชม ผมว่าผีมันรู้อะ เหมือนกุญแจมันอยู่ตรงนั้นเว้ย เหมือนผีมันรู้ ผีมันบอกว่า ฉันรู้นะ จะเอากุญแจห้องนี้ ฉันจะดักไว้เลย <laughs> มาเอาสิ ได้ผีเวร ไอ้ผีเวร ได้ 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 เดี๋ยวจะจัดให้ผี จัดให้แรงๆ เอากุญแจมา เอาทีเดียวได้ไหม มันหาขี้เกียจวิ่งเว้ย มาเหรอ ไม่ ทางออกอยู่ตรงไหนวะ ผมว่าลืมทางออกนะ ประเด็น ผมไม่ได้จำ โอเค มาแล้ว กุญแจน้ำเงินใช่ไหม หรือคุณจะเรียกว่ากุญแจเหล็กก็ได้นะ เฮ้ย คุณจะเรียก โอเค ไป เอาแจไป ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอากุญแจมาเดี๋ยวค่อยอัด โอเค ไป สกิป โอเค คุณผู้ชม เจอกุญแจแล้ว กุญแจน้ำเงิน โอเค ไป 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 go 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 เหลือกุญแจสุดท้าย กุญแจแดง ไป สกิป โอเค คุณผู้ชม ได้กุญแจแดงแล้ว ได้เวลากลับ ทางไหนดีวะ อ้อ จิบ อ้อ จิบ come on man come on man come on man ไม่เอา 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 โอเค โอเค หลบทัน ไป ไป ชื่อๆ โอเค วิ่งเลย วิ่ง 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 ถอนมา อ้อ จิบ ตอนนี้ ไอ้ชั่วทางตัน ก็ทางตันพี่อะ พี่มาแบบ พี่รู้อะ เอาง่ายๆ ผีมันรู้อะ ผีผู้หญิงรู้
ฉันรู้นะจ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่า คิดว่าฉันโง่นั่นเหรอ จ้า มึงจ้า จ้า จ้า เดี๋ยวได้เละเหมือนฝุ่นน่ะ
มา อาวุธนี่น่าจะยิงผีได้นะฉันจะเอาไปยิงผีไม่มันไส้มันแล้วกูลืมอีกแล้วมันต้องไปทางนี้ โอเคมา มันไส้ผีวันนี้ โอเคไป โอ้ประตูอันเดียวใช้กุญแจ3อันเลยประตูบ้านพี่ ฉีบอาวุธอันนั้นที่เราเอามา ไม่ให้ ฉีบจะเอาไปยิงผีสักหน่อย ทำไมเราไม่เอามันมา เราทิ้งมันทำไมอ่ะมันมีประโยชน์แค่ ไว้ลูกแก้วเหรอ มันน่าจะมีประโยชน์แบบนั้นนะอันนั้นนะ น่าไว้ยิงผี ไม่เหลือเป็นฝุ่นอ่ะเอาง่ายๆนั่นอะไรวอลเจมปะ อย่าบอกว่าบอสไฟอีกแล้วอ่ะบอสไฟวอลเจม โอ้ไม่นะ โอ้ไม่ ตัวนี้อีกแล้ว โอเควิ่งวิ่ง speedrun อ๋อตัวเรา หาอะไรนะ กูจะรู้ป่ะหาอะไร คือมันไม่บอกอ่ะ หาอะไรอ่ะ3 ชิ้น 3 ชิ้นมันจะอยู่ตรงไหนได้ปะ น่าเป็น3 ชิ้นโอเครู้แล้ว ตรงนี้คือทางตันไม่มีอะไร โอเคไฟฟ้าปอกมันโดนแล้วไม่เป็นไร อันนี้คืออะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมจะรู้ว่าป่ามันอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ไม่ทัน โอ้ไปรีบๆไปดิ อิงช้าเหมือนเต่าเลย เดี๋ยวมันรู้แล้วเหรอ จะรู้มันอยู่ไหน นางกีไหมเนี่ยมันเป็นแว่นน่ะ มันต้องซีโรลีลา ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ดูดิ ต้องทำอะไรอ่ะต้องไปเอาอมตะนั่นเองเลย วอเจม คือ ยังไงอ่ะ อ๋อต้องพาเขาไป โอ้โห อีกชาติหน้าไหมเนี่ย ผมจะรู้ได้ไงพี่แกเขาไปทางไหนมั่ง ต้องพาไปด้วย แล้วตอนเราหนีผีนี่ยังไงเนี่ย เราต้องวิ่งเหรอเนี่ย เออนี่อ่ะมันจะหายไปไหมอะประเด็น คือมันเดินช้ามากประเด็น โอ้ย พี่รีบเดินหน่อยทีผีวิญญาณ โอ้ skip เถอะผู้ชมมันนาน skip
Let her die. Injustice, neglect. No one lifted a finger. I screamed, I begged, but nothing. Nothing. But they will understand. I will make them pay.
อ๋อ ภารกิจเราคือต้องพาวิญญาณนี้ไปให้เจอ cutscene โอเคโอเค skip ไปตรงนั้นเลย โอเคผู้ชม cutscene อีกอันหนึ่งมา
Society casts out those it deems unworthy, locking them away on an island forgotten by all. They will be my test subjects. The first generation of biodolls will be born here. Soon I won't just create machines, I will create justice.
เดี๋ยวคนนี้คือจากภาคแรกใช่ไหมที่คุยกับเรา ใช่ป่ะที่ภาคแรกอะที่คุยกับเราอะธนาดีกดีหรือเปล่าผมไม่รู้การแต่งตัวมันคล้ายๆกับธนาดีกดี คือมันอยู่ไหนวะ โอเค ไปไปมันคล้ายๆเหมือนวิญญาณธนาวิดีมาช่วยเรา มันเรื่องแบบบอกว่าเรื่องเล่าคือเขาตายมานานแล้วเขาอยู่ไหนลบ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 ทันไหมทันทันทันไหนมาไหม คือเรื่องเล่าอ่ะ ของวิญญาณผี ผมว่ามันมาจาก chapter 1เว้ยที่มันคุยกับเราอ่ะจาก memo 1อ่ะเอาง่ายๆคืออันนี้คือมาเจออีกรอบคือใน memo 3แล้วเขาเป็นวิญญาณ เหมือนเขาจะบอกว่าเหมือนเขาตายมานานแล้วอ่ะเอาง่ายๆอ๋อ shit come on man come on man ไอ้ come on man ผีชั่วโอเค ผมคิดว่าเองติด bug อีก ติด bug ก็ดีอ่ะอ๋อ ไปพอดีโอ้ย คือเอาจริงวิญญาณของนาดีผมไม่รู้เลยเขาตายเพราะอะไร ยังไม่รู้เลยเขาตายเพราะอะไร คือตอนที่เราเจอ part แรกใช่ไหมใช่จาก part 2เราไม่ได้เจอเขาเลยไอ้นี่มาเจอ part ที่3แทนเขาเป็นวิญญาณ ซึ่งเขาตายเพื่ออะไร ตายแล้วได้ตายเพื่ออะไร ตายเพราะหัวใจวายผีหรือตายเพราะผีตบหน้าเขาให้ ซึ่งก็ไม่รู้นะเขาตายเพราะสาเหตุอะไรแต่เดี๋ยวได้รู้กันครับที่อันที่3 จีบส้มก็มาหลุดเดี๋ยวรอสัก1 นาทีเดี๋ยวตัดต่อโอเค วันนี้เนี่ยมันจะหลุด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  กอด ผมหงุดหงิดกับกล้องอยู่นี่ผีก็มาอีก อยู่ตรงไหนอ่ะส่วนผี ไปไปไปวิญญาณไป วิญญาณธนาวิเทศดีเรียกยากจัง เรียกว่าชุดดำได้ไหมชุดดำแว่น ธนาวิเวดีผมภาษาผมมันจะแหลงไม่ค่อยได้เถอะ อ๋อจีบสัตว์
เฮ้ย มึงอย่ามึงมาดิ ไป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 เออไม่ทันละ
รีบไปแล้วธนาวิเวดี อยู่ไหนอีกอะส่วนแมป เร็ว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 โอเคไม่ต้องตัดแล้ว ถึงแล้วไปไปไป ส่งวิญญาณธนาที่ดีไป ฉันไม่รู้นายตายเพราะอะไรเราจะทำบุญไปให้โอเค
At last, the biodolls are complete. We are ready to move on to the next phase. I require scientific power, something greater, something that will change everything. I will call it Project Nightmare.
อ๋อกูรู้แล้วที่สาเหตุที่เขาตายเพราะเขาน่าจะตายจากผีผู้หญิงนะจากนีโม่หนึ่งที่มันหลอกอ่ะ กับไอตัวฟ้าอยู่ที่ไอนีโม่สองที่มันมืดๆอ่ะไอที่มันต้องกดปุ่ม15ปุ่มอ่ะไอ้นั่นคุณคิดไอ้นะ เอาง่ายๆคือเขาตายเพราะผีตบหน้าเขาให้หรือผีสักเกหัวใจวาย ตบหน้าไม่ถึงตายเลยมาถึงแบบเอาง่ายๆตบหน้าไม่ถึงตายหรอกคือก็สเกแบบหัวใจวายพอเป็นไปได้มัน50-50อ่ะมันจะตายหรือไม่ตาย แล้วเขาตายแล้วโอ้เสียดายยังเดี๋ยวจะไปทำบุญให้นะแต่นานเรียกดีโอ้ยเรียกยากอ่ะ โอ้ได้นี้มาด้วย คืนมา <laughs> ได้เวลาเล่นผี โอเค ไป Let's go ลุยเกมมิ่งอ่ะคิดถึงอันนี้จะคือสายสลิงจากนีโม่หนึ่ง สายสลิงที่หอคอยอ่ะคุณคิดถึงไอ้นั่น วัด มืดจัง ผมมองไม่เห็นผมมองไม่เห็น โอเคผมรู้ บอสไฟต้องทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวบอสไฟต้องทำอะไรผมยังไม่รู้บอสไฟ
บอสไฟทำอะไร
บอสไฟโคตรเร็วครับบอสไฟเร็ว
เดี๋ยวใจเย็นก่อนบอสไฟ
โอ้ย boss fight boss fight boss fight โอ้ boss fight ตัวนี้โหดไปอู้อีกอีกโหดไปอู้อีกอีก เดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ทำไรอ่ะ เนี่ยเลือดลดน้อยมากผมก็เข้าใกล้มันแล้วไม่ได้นะ ประเด็นเข้าใกล้มันก็ไม่ได้ มันบอกเวลาแบบ ช่วงช้าๆเท่านั้นนะ โอเคโอเคไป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  โอ้ยมึงจะเข้าใกล้เพื่อ มาดิเข้าใกล้ดิ เข้าดิ มาดู บอสไฟที่โหดมากครับ ตีแรงเหมือนกันนะตีทีนึง โอ้ย แรงเกิน โอเค ผมจะรู้ได้ไงว่าพี่เดินเร็วมากครับดูมัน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  เลือดผมจะหมดแล้วนะเลือดผมจะหมดแล้วนะ boss fight boss fight ใจเย็นก่อน โอ้ย boss fight โคตรเก่งเลยตัวนี้ โอ้ยโคตรเก่งอ่ะมันเก่งมาก โอ้นกต้องเดินวนอ่ะเอาง่ายๆมันต้องเดินวนอ่ะเดินวนเดินเดิน โอ้ยเหลือเลือดนิดเดียวครับ boss fight เหลือเลือดนิดเดียวเลย boss fight ผมจะรู้ตอนไหนมันจะต้องยิงตอนไหนอ่ะ ดูดิยิงรถมานิดเดียวครับช่วยมั่งไหมเนี่ย โอเคโอเคมันบอกตอนที่เขาแบบเผลอๆอ่ะ โอ้ยเหลือเลือดนิดเดียวบอส ตายเลย อย่าบอกว่ากูสู้ใหม่ เลือดเหลือ โอเคโอ้ยกูต้องไอ้เด็กที่ต้องเพิ่งมาไอ้โอ้มันดีกว่า โอ้เพิ่งมาแม่งตีก่อนแล้ว อ้าว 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 อ้าวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น ไอ้กี้เกิดอะไรขึ้นอ้าวจบเลยเดี๋ยวเกมบอกผมก่อนไอ้กี้เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ไอ้กี้พลังงานที่ผมเข้าใกล้มันเกินใช่ไหมตีมันช็อตผมก็คือมันตายเลย ได้250จบ ยังไม่จบในโม่3โอ้โห เดี๋ยวไอ้กี้เราฆ่าเลือดยังไม่หมดทีนะที่คุณเห็นไอ้กี้ใช่ไหมเกล็ดเลือดทีมันยังไม่หมดดีนะ เดี๋ยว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 เกมอธิบายผมก่อนกี้มันตายแบบตายตอนไหน คือแบบผมไปใกล้มันเกินใช่ไหมแบบใกล้อาวุธอ่ะไอ้ที่อาวุธที่พ่นอันนั้นอ่ะเออที่ไว้ยิงลูกแก้วอ่ะอันนั้นอะ ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรเออผมเรียกมันอาวุธแบบนั้นไปก่อน ซึ่งคือผมไปใกล้ใกล้มันนะยิงแบบพักเดียวแบบผมตายใช่ไหมครับผมแบบปัดไปปัดมาแบบพุ่งไปพุ่งมาครับไอ้กี้คนเห็นไหมที่ผมตายที่แบบพุ่งไปพุ่งมาแล้วมันตายโง่ๆเลย เลือดมันยังไม่หมดด้วยซ้ำซึ่ง
กูไม่รู้เพราะอะไร
กูยังเดาไม่ถูกเลย What มึงตายยังไง ผมยังฆ่าเลือดมันไม่หมดที เออ ยังฆ่ามันไม่หมดทีนะเลือด ใช่กี้คนเห็นป่ะเลือดมันยังไม่หมดทีนะ คือแบบ คือผมยังไม่เกิดทีใช่ไหม ตายเลย What What the ผมทำเกมแบบเกมบั๊กใช่ไหม คือแบบเข้าใกล้เกินไปแบบชาร์จบัลลังก์ก็แบบมันตีก็แบบชาร์จบัลลังก์มันยังอยู่ใช่ไหมแบบมันยังโดนเลือดอยู่ก็คือแบบเราตายแบบคือมันตายเลย ใช่ไหมชาร์จบัลลังก์อ่ะที่มันยิงไว้ลูกแก้วอะเอาง่ายๆเออไอเกม เออเรื่องการพูดเหรอ น้อยกว่าเนโม่หนึ่งอยู่ดีอะเนโม่หนึ่งเรื่องมันเยอะที่สุดเลยอะ ถ้าเป็นเครื่องวิทยุเนโม่หนึ่งยังเยอะที่สุดอยู่ดี เครื่องวิทยุเนโม่หนึ่งครับแปลไม่ได้เลย แล้วเนโม่อื่นคือมันสบาย โอเค ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยเหรอ ชั่วโมงหนึ่ง มันต่อเนื่องกันไหมวะ หรือผมจะเอานี่เป็น part ที่สองตอนอะไรวะ ไม่ใช่ตอนสอง part ที่หนึ่งเหรอ อันนี้ ตอนสอง part ที่หนึ่งเออ น่าจะพอเหมาะเหมาะอยู่ งั้นนี่คือแบบตอนแรก คือนี่คือ part ที่สองจบแล้ว ตอนที่สองเนี่ยตอนที่สองจบแล้ว คือ part ที่สามตอนที่สองจบแล้ว โอเค คุณจะฟังงงๆนิดนึง ไม่นิดเนี่ยมันงงๆอยู่ เอาจริงมันก็งงๆ คือธนาวิทดีตายเพราะผีใช่ไหม ผีสักเกเข้ามาแบบ <laughs> แบบธนาวิทดีหัวใจวาย ผมว่าเขาไม่น่าตายโง่ๆแบบนั้น เขาน่าตายแบบนั้นนะ เพราะว่ามันคือสักทีที่ไปคุยกับผีผู้หญิงที่มาจากเนโม่หนึ่ง กับเนโม่สองเนโม่สามเธอก็มาแต่เธอมาแค่ฝันธนาวิทดีเท่านั้น แค่นั้นหรอกเนโม่หนึ่งเธอจะไม่มีบทบาทอะไรเนโม่สองเธอจะมาไล่ เนโม่สามคือเธอมาแค่ความฝัน เอาง่ายๆ คือธนาไม่ดีที่คุยกับเนโมแรกที่แบบให้เราไปทำอะไรไว้สักอย่างหนึ่งแล้วทีนี้คือเนโม3เรากลับบ้านเหมือนเดิม เดี๋ยวก่อนนะว่าเราออกด้วยอะไรแล้วเราฆ่าบอสเสร็จแล้วเราออกทางไหน อย่าบอกว่าทางเดิมท่อใบไม้น้ำอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ คือผมสงสัยมากวาร์ปที่บ้านแบบอย่างรวดเร็วไม่บอกสาเหตุอะไรเลยกลับบ้านด้วยอะไรกลับบ้านทางไหนไม่บอกเลย คือผมเดาว่ากลับบ้านเนโม3คือถ้าออกใบไม้นะเหมือนจะขาดจากเนโม2อะเอาง่ายๆ ชื่อจากบ้านคือใช้กับเนโม2เป๊ะเลยเป๊ะ ผมว่าเนโม4ก็คือผมว่าเราต้องไปจัดการผมว่าเนโม4น่าจะจบแบบเยบูแล้วจากไอเนี้ย อันแรกอ่ะน่าจะจบเยบูแล้วเหลือ2น่าจะจบแบบบิบูแล้วมาได้ลุ้นกันครับธนาเบียดีตายด้วยอะไร โดนผีสแกหัวใจวาย มีแค่ข้อเดียวครับข้ออื่นผมไม่สามารถเดาได้ผีจะฆ่ากินเนื้อตับเลยมันน่าเป็นไปไม่ได้ มันมีเป็นไปได้แค่ตัวเดียวเบอร์ที่มันลำแสงอะไรมันฆ่ามันช็อตแน่นอน กับรูปส้มหนามที่หน้าเราแบบเละไม่เหลือโจ๊กอะ กับบอสไฟผู้หญิงก็คือพ่นเสียงดังๆแบบ มันคือตายธรรมดา อะไรอะ คนใครโอ้ภาษาอีมีกว่าไม่ออกอย่างแรงเลย ทำไมหน้ากากมัน105 Robux แพงจัง ผมซื้อแล้วนะไฟสายซึ่งไม่ใช่ skin ครับซึ่ง มีประโยชน์หรือเปล่าไม่มีประโยชน์ดังแรงไม่มีประโยชน์ดังแรง มัน reset ด้วยนะประเด็นมัน reset ซึ่งเอาจริงๆมันไม่ได้ มีประโยชน์อะไรนั้น ซึ่งเอาจริงผมชอบนะเดี๋ยวมันอัปเดต part เนโมสีเร็วๆเดี๋ยวค่อยเอาอันที่2มันมาช้าเดี๋ยวค่อยอัด อันนี้เลย ตอน2กับ part ที่1เอาง่ายๆ คุณจะงงๆนิดนึงมันจะงงๆหน่อยนะ มันจะงงๆหน่อยโอเคผู้ชมได้เวลาจบคลิปนี้แล้วซึ่ง boss fight ที่ยากที่สุดคือนั่นแหละหนามที่มันมีหนามไอ้ลูกบอลอ่ะ ตัวดำๆผมไม่รู้เรียกว่าอะไรผมเรียกว่าปีศาจ ถือบะบองเอาง่ายๆ คือยากที่สุดแล้วในเวลา boss fight ซึ่งความเหี้ยของมัน คือผมไม่รู้มันต้องยิงตอนไหนแล้วมันต้องยิงตอนไหนคือผมไม่รู้คือมันต้องเข้าใกล้อ่ะอาวุธนี้มันต้องเข้าใกล้เท่านั้นเนี่ยมันจะทำ damage ได้ซึ่งอันนี้ กับแตกต่างกว่าไอ้บอสเพศหญิงกีที่เป็นปีศาจอะแตกต่างกว่าอันนั้นมันจะง่าย อันนั้นจะไม่ได้ยากเวอร์นะ โอเคคุณผู้ชมได้เวลาจบคลิปนี้แล้ว โอเคคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วย แล้วก่อนบ๊ายบาย เดี๋ยวมาเจออีก บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วยนะพิซซ่า33บ๊ายบายค่ะ